ถ้าเรามีวิธีปฏิบัติ เพราะจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน หรือตัวมะเร็งนะฮะสาเหตุหลักเนี่ยมันไม่ใช่การสืบสายเลือด สาเหตุหลักคือการสืบอะไรทราบไหมครับ คือการสืบสันดาน จริงๆแล้วเนี่ยสันดานเนี่ยแรงกว่าสายเลือด ถึงแม้เราจะมียีนอ่อนแอต่อการเป็นเบาหวานยีนอ่อนแอต่อการเป็นมะเร็งง่าย ถ้าเราไม่ไปกระตุ้นให้มันเป็นเนี่ยมันไม่เป็น ยืนยันเนี่ยมันไม่เป็น เราไปกระตุ้นให้มันเป็นมันจึงเป็น เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราต้องเลิกกระตุ้น พอเลิกกระตุ้นมันก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้นมรดกไม่ต้องรับ นะฮะแล้วแถมยังไปเอาโรคนี้คืนจาก พ่อแม่เราได้ด้วย หลายคนปฏิบัติถูกต้องนะพ่อแม่หายด้วย แสดงว่ามรดกของตระกูลนี้หายหมดเลย เป็นเบาหวานนี่หายยกตระกูลเลยนะครับสามารถทำได้ ถ้าเรื่องพวกนี้มันต้องปลูกฝังความคิดใหม่นะครับ ไม่ใช่ตะพึดตะพือนะฮะเป็นเบาหวานคุณกินยาตลอดชีวิตคุณไม่มีโอกาสหายคุณต้องมารับยา เป็นความดันกินยาตลอดชีวิตถ้าปลูกฝังอย่างนี้ไปในคนทั้งสังคมเนี่ยมันเป็นสังคมเจ็บป่วยหมดเลย เป็นสังคมงอมืองอเท้าหมด เป็นสังคมที่ไม่ดิ้นรนต่อสู้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องมาต่อสู้ขึ้นสู่สิ่งที่ดีกว่า มันก็ต้องแลกมานะด้วยการเปลี่ยนตัวเองและความรู้ มีอยู่4ตามนะฮะนี่เพิ่งตามแรกเกิดมาปุ๊บถูกสอนให้กินแล้ว ก็คือกินตามพ่อตามแม่ ในอดีตเรากินตามสัญชาตญาณ ชีวิตรุ่นใหม่ข้อแรกเรากินตามพ่อตามแม่ พออายุ 3-4 ขวบกินอาหารตามอะไรอีกทราบไหมครับ ตามอำเภอ อำเภออะไรครับไม่ใช่อำเภอบางระกำ อำเภอใจ ปัจจุบันนี้ยังกินอยู่ไหมครับ กินขอบคุณครับที่ยอมรับตัวเอง ถ้าไม่ยอมรับมันจะคุยกันยาก <laughs> อร่อยไหมครับอาหารอำเภอนี้อร่อยมากกินบ่อยไหมครับบ่อยมาก เดี๋ยวผมจะแยกอำเภอนะฮะ เป็นอำเภอสีดำกับอำเภอสีเทาแล้วก็สีขาว หลายคนสังกัดอำเภอสีขาวเยอะอยู่แล้วทำต่อ อำเภอสีเทาแวะได้บ้างอำเภอสีดำหันหลังให้มันเลย นะครับเดี๋ยวจะแยกเกรดอำเภอให้ ว่าอำเภอไหน นะขาวเทาดำ ถ้ากินอาหารในอำเภอสีขาว เราก็จะไม่ใช่ผู้ป่วยสารพัดสี เราจะกลับมาอยู่สีขาวได้นะครับ 3-4 ขวบไปแล้ว 7-8 ขวบกินอาหารตามอะไรอีกครับ ตามโฆษณาเยอะไหมครับ เดี๋ยวนี้พอโฆษณาออกทีวีปุ๊บ เด็ก 7-8 ขวบสามารถหากินเองได้ไหมครับได้เซเว่นใกล้ไหมครับ มิช้ามินานมันจะกลายเป็นอาหารประจำตระกูลอีกแล้ว มันก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านเราอันนี้ ลูกเต้าเราเป็นคนนำพาเข้ามาหรือแม้ทั้งตัวเราเอง อำเภอบางระกำนี่ใกล้พิษณุโลกมากเลยห้างเยอะไหมครับ เข้าไปทั้งห้างนี่อาหารเจ็บป่วยหมดเลยครับ เสาร์อาทิตย์เราก็พาไปพักผ่อนเพื่อหาอาหารเจ็บป่วยกินกันในครอบครัว สร้างพฤติกรรมการกินอย่างนี้อีกแล้ว ผมอันนี้กระทบกระเทือนห้างหมดเลยนะ ทีวีหมดเลย อย่าหดหู่นะฮะอย่าห่อเหี่ยว เราจะมีสิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นเยอะแยะเลยครับ ถ้าเราเปลี่ยนกิจกรรมในครัวเรือนใหม่ นะครับ พอจบแล้วทำงานแล้วกินอาหารตามอะไรอีกครับ ตามสะดวก เคยใช้บริการไหมตามสะดวก เดี๋ยวนี้ร้านข้าวแกงเยอะแยะไปหมด เราไม่มีโอกาสหุงหาอาหารกินเองเช้าต้องรีบมาทำงานเที่ยงฝากท้องไว้ที่ร้านอาหาร เดี๋ยวนี้ร้านอาหารก็เป็นร้านอาหารเจ็บป่วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ากินเหมือนเหมือนกัน ต่อไปเราคงต้องหาโอกาสนะครับ สร้างอาหารกินเองให้สะดวกและรวดเร็ว เช้าเช้ากินฟาสต์ฟู้ดที่บ้านครับ บ่ายๆกินอาหารถุงเที่ยงกินอาหารถุงที่เอามาจากบ้าน เย็นนะฮะกลับไปแล้วไม่ต้องกิน ดีที่สุดเลยนะไม่ต้องกินผมบอกให้ กินอาหารเหมือนพระเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องถึงขั้นพระธุดงค์นะฮะ พระธุดงค์นี่ฉันอาหารกี่มื้อครับ มื้อเดียวไม่ต้องถึงขั้นนั้นเอาแค่พระบ้านก็พอ ท่านจะไม่ป่วย แต่ปัจจุบันนี้พระบ้านป่วยเยอะไหมครับ เยอะเพราะอะไรทราบไหมครับ อาหารที่เราประเคนใส่ท่านน่ะคืออาหารป่วย แต่ถ้าเราประเคนอาหารที่ทำให้ท่านไม่ป่วยและท่านฉันสองมื้ออยู่แล้วนะท่านจะไม่ป่วยเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวแบบพระนะฮะ เราจะไม่ป่วย ในแง่ของมื้ออาหารมีอีกนะครับ แต่เราเนี่ยยึดติดมากเลยฮะ เรามีคำสอนเลยใช่ไหมครับ คนเราต้องกินอาหารวันละกี่มื้อครับสุขศึกษามาเลย3 มื้อ นะครับถ้ากินอาหารไม่ตรงมื้อจะเกิดโรคอะไรขึ้นครับ โรคกระเพาะ ทำไมกินอาหารไม่ตรงมื้อจึงเกิดโรคกระเพาะครับ กรดออกมากัดกระเพาะ ถูกไหม ข้อเท็จจริงนะครับ ข้อแรกพิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือ ถึงเวลามื้ออาหารเอากล้องส่องไปเดี๋ยวนี้มีกล้องส่องนะส่องทางปากเนี่ยไปดูที่กระเพาะ เวลาเที่ยงเวลาเย็นไม่มีกรดโผล่หัวมาเลย เพราะฉะนั้นกรดไม่ได้ออกตามเวลาอาหาร กรดในกระเพาะจะออกเมื่อไหร่ทราบไหมครับ เมื่อมีอาหารตกถึงท้อง ร่างกายถึงจะหลั่งกรดออกมาย่อยอาหาร แล้วถ้าเรากินอาหารพืชผัก มันจะหลั่งกรดไหมฮะ ไม่หลั่ง เพราะพืชผักเนี่ยย่อยในสภาวะพิษเป็นด่าง กรดจะหลั่งก็ต่อเมื่อเรากินเนื้อสัตว์เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะไม่เป็นโรคกระเพาะ เพราะกรดมันจะไม่หลั่งออกมานะครับอันนี้คือหลักแท้ๆธรรมชาติเลย แต่เราถูกปลูกฝังนะฮะ ยังไงก็ต้องกิน3มื้อให้ได้ เพราะถ้ากินอาหารไม่ครบมื้อจะเกิดโรคกระเพาะขึ้น เราไม่กินเราก็วิตกกังวล ปัจจุบันนี้คนไทยเป็นโรคขาดอาหารหรือโรคอาหารเกินครับ อาหารเกินในห้องนี้มีใครอยากลดน้ำหนักบ้างไหมครับยกมือหน่อยครับ ครึ่งห้องทางนู้นไม่โอ้ ครึ่งห้องเลยฮะ เราเป็นโรคอาหารเกิน สิ่งแรกที่เราเกินคืออะไรทราบไหมครับมื้ออาหาร ทำไมเราเกินครับ เพราะว่ามันมีความเชื่อถึงขั้นเกิดอุปทานได้ เข้าใจคำว่าอุปทานไหมฮะ มันฝังอยู่ในจิต แล้วอาการมันเป็นตามเลย เช่น เราทำงานเพลินๆนะไม่ได้ออกกำลังเลยฮะร่างกายไม่ใช้พลังงานเลยเนี่ยมันแทบไม่ต้องการอาหารที่ให้พลังงานเลย เราทำงานถึงบ่ายสามเนี่ยไม่หิว พอแหงนหน้าดูนาฬิกาข้างขวาบ่ายสามนี่หิวไหมครับ หิว นอกจากหิวแล้วอะไรด้วยครับปวดท้องด้วย เพราะอุปทานจะเกิดเลยเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยกดกัดกระเพาะปี้ป่นหมดแล้วเราหิวเลยแล้วเราปวดท้องด้วย ก็เลยเป็นการย้ำไปเรื่อยเลย พูดอันนี้เพื่ออะไรทราบไหมครับ เพื่อให้เราเนี่ยจัดอาหารใหม่ ให้มันกินตามที่ร่างกายต้องการ ไม่ได้กินตามอุปทานเดิม แล้วมื้อที่เลือกยากที่สุดคือมื้อเย็น ทำไมมื้อเย็นจึงเป็นมื้อเจ็บป่วยครับเกิด2เรื่อง เรื่องแรก อาหารมื้อเย็นเนี่ยจะก่อให้เกิดโรค NCD คืออะไรครับเบาหวานไขมันความดันเพราะอะไรครับ ตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยใช้น้อยมากเลย อันนี้ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองนะสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะฮะ เจาะน้ำตาลตอนเช้า จะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะคนไม่เป็นเบาหวาน อาจจะ80 90แล้วไปเจาะน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยเราอดข้าวมาเนี่ย10 กว่าชั่วโมงนะฮะตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่ไปเจาะน้ำตาลตอนเย็นซึ่งเรากินข้าวตอนเที่ยง ปรากฏน้ำตาลตอนเย็นต่ำกว่าตอนเช้า ทั้งที่ห่างกันแค่4 ชั่วโมง เพราะมันยืนยันว่ากลางวันเนี่ยร่างกายเราใช้พลังงาน กินเท่าไหร่มันใช้หมด แต่ไอ้มื้อเย็นที่กินเนี่ยกินเท่าไหร่มันเก็บหมด แล้วเวลาเก็บเนี่ยมันเก็บน่าเกลียดด้วยเก็บเป็นอะไรครับเก็บเป็นไขมัน และเก็บเป็นไขมัน ตัวที่สำคัญคือเป็นไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์นี้อุดหลอดเลือดได้ดี เก็บไขมันนี่เก็บเป็นความอ้วน นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นภาวะน้ำตาลเกินในตอนกลางคืน ทำให้ตับอ่อนเราไม่ได้พัก พวกนี้มันเป็นอาหารบ่อนทำลายอันนี้คือข้อแรก ข้อที่2ของอาหารมื้อเย็นที่ทำให้เสียหายคืออะไรครับ มนุษย์เราต้องซ่อมตัวเองไหมฮะ เราใช้เวลาช่วงไหนซ่อมตัวเองครับ ช่วงกลางคืน กลางคืนเราต้องนอนหลับถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันจะไม่ซ่อม เพราะนอนหลับเราจึงจะมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง มาซ่อมตัวเรา แต่พอเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะ มันจะเลยเถิดไป 3-4 ทุ่ม ฝ่ามันจะย่อยเสร็จ มันก็เลยเวลาที่ควรจะหลับไปแล้ว ร่างกายก็เลยไม่ได้ฟื้นฟู พอไม่ฟื้นฟูแล้วก็เลยโทรม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอายุยืน นะฮะ อยากแข็งแรงไม่เจ็บป่วยด้วยโรค NCD อาหารมื้อเย็นคือเป้าหมาย ถ้าลดได้ลดไปเลย นะครับพระท่านอยู่จนชินเนี่ยท่านไม่หิวอีกแล้ว ยกเว้นมาม่าภิกขุนะฮะ อันนั้นไม่เกี่ยวสำหรับพระที่ปฏิบัติดีๆไม่ได้ท่านไม่ได้หิวอีกแล้วนะครับ ไม่ทรมานไม่เกิดโรคกระเพาะด้วย อันนี้ก็ให้สำหรับคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนัก อาหารมื้อเย็นถ้าลดได้นะครับเป้าหมายเนี่ยลงวูบเลย ใครที่น้ำตาลสูงๆความดันขึ้นน้ำหนักเกินๆนะงดมื้อเย็นนี่ลงวูบเลย หรือบางคนอยากจะมีอะไรใส่ปากใส่ท้องบ้างมื้อเย็นดีที่สุดคืออะไรครับ คือผักกินใบ กินผักลวกผักต้มผักแกงจืดผักแกงส้มต้มยำก็ได้ อาหารเปรี้ยวเผ็ดไม่ห้าม ไม่ใช่สุขภาพดีไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดไม่ใช่กินได้ครับ รสเผ็ดเนี่ยสามารถกินได้ระดับกลมกล่อมเลย จากสุขภาพดีไม่ต้องกินจืดสนิท บางคนกลัวเป็นโรคไตจนไม่กินเกลือเลยฮะเกลือต่ำเลย อ่อนแอเลยนะครับ เรากินรสกลมกล่อมนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารผมเนี่ยเป็นอาหารอร่อย อาหารไทยดั้งเดิมเรากินได้ แต่เราต้องเอาอะไรออกทราบไหมครับน้ำตาลเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องน้ำตาลอีกทีหนึ่ง เราเนี่ยไปเข้าใจผิดเยอะ เข้าใจผิดแม้กระทั่งเรื่องมื้ออาหาร เพราะถูกปลูกฝังมา มันน่ากลัวมากเลยกินอาหารไม่ครบ3มื้อ นะฮะพ่อแม่ก็เห็นลูกกินอาหารน้อยเราก็กังวลใจมาก คนสูงอายุเนี่ยควรอ้วนหรือผอมครับ ควรผอมนะ ยิ่งผอมยิ่งแข็งแรงนะครับ แต่เราจะรู้สึกวิตกกังวลมากเลยถ้าพ่อแม่เรากินน้อยเราจะพยายามขุนพยายามอัดให้พ่อแม่เรากิน ถูกเปล่าครับ เราจะต้องดีใจที่พ่อแม่เรากินน้อยลงแต่ไม่ใช่ภาวะที่ป่วยนะ เราต้องส่งเสริมให้พ่อแม่เรากินน้อยลง ต้องส่งเสริมให้พ่อแม่เราไม่กินข้าว แต่พ่อแม่เราไม่กินข้าวเราจะตกใจมากเลย อันนี้ต้องทำตรงกันข้าม ไม่อย่างนั้นโรค NCD จะเต็มประเทศเราเลย นะครับมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ตั้งแต่เบสิกง่ายๆเลยมื้ออาหาร ตอนนี้ ถ้าเราต้องกินอาหาร3มื้อมื้อไหนควรกินมากสุดครับ มื้อเช้ามื้อไหนควรน้อยสุดครับ ข้อที่จริงปัจจุบันนี้เรากินมื้อไหนมากสุด มื้อไหนน้อยสุด NCD เต็มประเทศเพราะเรื่องพวกนี้ มันง่ายๆมากๆเลยเฉพาะเรื่องมื้ออาหาร แล้วมันง่ายมากเลยที่จะลดน้ำตาลลดเบาหวานลดความดันและลดน้ำหนักด้วยอาหารมื้อเย็น แต่มันยากมากที่จะทำไหมครับ ยากมากยากข้อแรกเลยผมต้องยกเลิกความกลัวก่อน ซึ่งเป็นความกลัวที่ไม่ใช่ ต้องเลิกกลัวโรคกระเพาะไปเลย โรคกระเพาะเนี่ยไม่ได้เกิดจากการกินอาหารไม่ตรงมื้อ โรคกระเพาะเกิดจากการเครียด ความเครียดทำให้เกิดโรคกระเพาะ เพราะความเครียดทำให้อวัยวะอักเสบหมดรวมทั้งเยื่อบุกระเพาะด้วย แล้วถ้าเราผสมลงด้วยการกินเนื้อสัตว์มากเนี่ยกรดจะออกเยอะ มันจะกัดกระเพาะเป็นแผล ไม่ใช่เกิดจากการที่เราไปกินส้มตำกินส้มตำไม่เกิดโรคกระเพาะ เพราะส้มตำเราจะกินมะกอใช่ไหมมีเอนไซม์ย่อยเนื้อสัตว์ด้วย เรากินพริกกินมะนาวกิน มะเขือเทศ นะฮะ กินอะไรฮะกินถั่ว กินพวกนี้ไม่เกิดโรคกระเพาะ แล้วเป็นอาหารยาที่ดีด้วยส้มตำ นะครับข้อเสียอย่างเดียวคือเราใส่น้ำตาลเข้าไป เราปรับปรุงอีกนิดนึงใช้มะกอที่ออกรสหวานหน่อยๆไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย นะครับกรรมวิธีทำอีกเยอะใส่ส้มมะขามเนี่ยนะฮะ เจือรสลงหน่อยมันจะหวานนิดๆสูตรอาหารอร่อยเดี๋ยวถามคุณเปิ้ลด้านข้างได้นะครับ ภรรยาที่มากับผมถามเลยนะครับไม่มีเวลาบนเวทีเราสามารถทำอาหารอร่อยแบบไทย อาหารรักษาโรคได้ เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอาจจะตั้งครัวสุขภาพขึ้นมาที่อำเภอบางระกำ ปรับเมนูอาหารใหม่ที่เรากินที่บ้าน ให้เป็นอาหารที่ไม่เจ็บป่วย ไม่ต้องพึ่งอาหารบ้าน ต่อไปที่นี่อาจจะส่งออกเป็นอำเภอส่งออกอาหารสุขภาพไปที่อำเภออื่นเลย ทำได้หมดนะครับ ต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การรับประทานอาหาร4ตาม ปัจจุบันนี้มันตามกันผิดหมดเลย พ่อแม่ก็นำเราผิด เพราะพ่อแม่ก็ได้ความรู้ผิด ตามอำเภอใจที่เรากินอยู่เนี่ยมันก็กินตามนิสัยไปเรื่อยๆตามโฆษณาไม่ต้องพูดมากเลยผิดทั้งเทเลยกินเร่งด่วนตามสะดวกก็ผิดอีก วันนี้เราจึงต้องหาความรู้กินตามธรรมชาติในกินแบบไหน ซึ่ง หัวข้อต่อไปก็จะคือเรื่องการกินอาหารตามธรรมชาติ ตอนนี้มนุษย์เราเนี่ยเสียธรรมชาติหมดแล้ว เราหลงประเด็นเรามั่วหมดแล้ว เราเลยต้องกลับมาดูธรรมชาติดั้งเดิมของสัตว์ที่กิน ใครครับญาติเรา ปรากฏว่าญาติเราเนี่ยแบ่งการกินเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกคือพวกกินเนื้อ 100% มีอะไรมั่งครับ เสือสิงโต รวมทั้งสุนัขกับแมวด้วยนะฮะ จริงๆสุนัขแมวเนี่ย ถ้ามันเป็นสัตว์ป่าเนี่ยมันเป็นสัตว์กินเนื้อหรือสัตว์กินพืช กินเนื้อนะครับ ไม่เชื่อนะฮะกลับไปบ้านเนี่ย เราเคยเอาข้าวคลุกปลาทูให้แมวกินเนี่ยลองแยกไว้2กอง สันดานเก่ามันจะออกเลยมันจะเลือกกินข้าวหรือกินปลาทูครับ กินปลาทูนะฮะไม่เชื่อยังเงียบๆลองดูก็ได้ที่มันกินข้าวคลุกปลาทูเนี่ยเพราะเราขี้เหนียว เราต้องการประหยัด นะเราให้มันอิ่มด้วยข้าวแทน ตอนนี้ไอสัตว์พวกสัตว์กินเนื้อเนี่ย แปลกมากเลยนะฮะ มีภาวะหนึ่งของชีวิต มันหันกลับไปกินพืช มันไม่อยากกินเนื้ออยู่ระยะหนึ่ง อยู่ในภาวะไหนทราบไหมครับ มันป่วย เคยสังเกตไหมฮะ เวลาหมาแมวมันป่วยมันไปกินอะไรครับ กินหญ้านะฮะ มันไปเข้าคอร์สสุขภาพที่ไหนมาหรือเปล่าครับ ไม่เลย มันเรียนรู้จากอะไรครับ ไม่ได้เรียนรู้เลยครับ มันมีสัญชาตญาณเพื่อการอยู่รอด ธรรมชาติจะดัดนิสัยมันเลยครับ ให้เห็นเนื้อแล้วเบื่อไปเลย เห็นหญ้าแล้วอยากกิน แต่มนุษย์เรามีสัญชาตญาณตรงนี้เหลือไหมครับ ไม่เหลือครับ เพราะมนุษย์ถูกปลูกฝังว่าป่วยกินอะไรครับ ป่วยกินยา